จังหวัดลพบุรีติดตามการดำเนินงานการใช้จุลินทรีย์ย่อยสลายใบอ้อยแทนการเผา ลดปัญหา PM สองจุดห้า และการปลูกพืชใช้น้ำน้อยเพื่อส่งเสริมการใช้น้ำอย่างมีประสิทธิภาพ นายปรัชญา เปปะตัง รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยนางสาววัลภา ปันตะ เกษตรจังหวัดลพบุรี นางสวามินี อิสทะ ประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรี นายอำเภอพัฒนานิคมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ร่วมกันลงพื้นที่แปลงปลูกอ้อยของกลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่อ้อยโรงงาน หมู่ที่ สี่ ตำบลน้ำสุด อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี เพื่อติดตามผลการดำเนินงานด้านการเกษตรโดยใช้จุลินทรีย์ในการย่อยสลายใบอ้อย ซึ่งเป็นหนึ่งในแนวทางลดการเผาในพื้นที่การเกษตรเพื่อลดปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM สองจุดห้า และรักษาสิ่งแวดล้อมตามนโยบายของรัฐบาล ซึ่งพื้นที่ดังกล่าวเป็นของนายมนตรีบุญเปลี่ยน กำนันตำบลน้ำสุด อำเภอพัฒนานิคม และเป็นประธานแปลงใหญ่อ้อยโรงงานหมู่ที่ สี่ ตำบลน้ำสุด ที่ได้เล็งเห็นความสำคัญของนโยบายมาตรการและแนวทางการขับเคลื่อนป้องกันและแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM สองจุดห้า ในภาคการเกษตร และมีแนวคิดว่าจะเป็นตัวอย่างในการบริหารจัดการแปลงปลูกอ้อยของตน แบบปลอดการเผาจึงได้ทำการทดลองใช้จุลินทรีย์ย่อยสลายในพื้นที่ปลูกอ้อยของตนเองจำนวน ห้า ไร่ โดยหลังจากตัดตออ้อยแล้วเมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาตามสโลแกนที่ว่าหยุดเผาเราทำได้ โดยทำการวางสายน้ำหยดด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ในแปลงอ้อยเพื่อให้เกิดความชุ่มชื้น จากนั้นจึงนำจุลินทรีย์ย่อยสลายมาฉีดให้ทั่ว ซึ่งในช่วงแรกจะฉีดพ่นโดยการใช้รถไถ โดยจะทำการฉีดพ่นทุกๆ สิบ วันเป็นเวลาหนึ่งเดือน หลังจากนั้นฉีดเดือนละหนึ่งครั้ง ปัจจุบันได้ให้จุลินทรีย์ย่อยสลายไปพร้อมกับน้ำที่ผสมปุ๋ยหมัก ปล่อยไปตามสายน้ำหยด ซึ่งจากการดำเนินงานพบว่าใบอ้อยเริ่มย่อยสลายภายในหนึ่งเดือน จากปกติที่ไม่ใช้จุลินทรีย์ย่อยสลายจะต้องใช้เวลาเปื่อยย่อยสลายนานถึงสามเดือน อีกทั้งยังช่วยทำให้ต้นอ้อยโตเร็ว ลำต้นอวบโตแตกกอดี ใบเขียวดินร่วนซุยหนอนก็ลดน้อยลง ซึ่งจากการดำเนินงานดังกล่าวเป็นผลดีกว่าการเผา เพราะไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม และที่สำคัญคือต้นโตไวสำหรับอัตราส่วนในการผสมใช้จุลินทรีย์ย่อยสลาย หนึ่งร้อย ซีซี ต่อน้ำ สิบ ลิตร และนำไปผสมน้ำ สองร้อย ลิตรเพื่อฉีดพ่นด้านนางสาววรภาปันตะเกษตรจังหวัดลพบุรีกล่าวว่าที่ผ่านมาสำนักงานเกษตรจังหวัดลพบุรีได้ทำการรณรงค์งดการเผาในพื้นที่การเกษตร โดยเฉพาะการตัดอ้อยสดและใช้จุลินทรีย์ย่อยสลายฟางข้าวของกรมการข้าวมาปรับใช้ในการย่อยสลายใบอ้อยทดแทนการเผา ซึ่งผลพลอยได้หลังทดลองใช้ภายใน สาม เดือนทำให้ต้นอ้อยโตไวแตกกอดี ซึ่งจากการทดลองได้ผลเป็นที่น่าพอใจ จึงอยากเชิญชวนเกษตรกรที่สนใจสามารถดูต้นแบบได้ที่กลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่อ้อยโรงงานตำบลน้ำสุดอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรี
ค่ะขอเรียนเชิญพี่น้องทุกท่านนะคะรณรงค์ไม่เผานะคะ โดยตัดอ้อยสดนะคะ ก็คือจะเห็นว่าวันนี้เรามีดูต้นแบบที่ตำบลน้ำสุดนะคะ เรื่องการไม่ไม่เผาอ้อยนะคะ แล้วก็ตัดอ้อยสดนำใบอ้อยมามาตีนะคะ และย่อยสลายโดยใช้จุลินทรีย์ฟางข้าวนะคะ ย่อยฟางข้าวทดแทน แล้วผลพลอยได้ก็จะเห็นว่าต้นอ้อยภายใน สาม เดือนต้นอ้อยโตไวนะคะ ให้ผลผลิตสูงเดี๋ยวเรามาตามเก็บผลผลิตนะ ก็จะเห็นว่าจุลินทรีย์ย่อยสลายฟางข้าวแม้แต่คือมีประโยชน์กับฟางข้าวจริง แต่เรามาทดลองใช้อ้อยก็ได้ผลนะคะ เพียงแต่เราใส่ใจไม่เผาละเอาใจใส่นิดนึง ถ้ามีแปลงอ้อยที่ใช้ระบบน้ำหยดนะคะ ไม่เสียเวลาเลยที่ท่านจะทำแบบนี้นะคะ เพียงแต่คือหนึ่งใช้โมลาดมาผสมนะคะ กับจุลินทรีย์แล้วก็ฉีดพ่นนะทุกเจ็ดวันนะคะ อาจทิ้งไว้ภายในสามเดือนก็จะเห็นว่าสามารถย่อยสลายได้ แล้วก็ทำให้อ้อยโตไวได้ผลผลิตงามนะคะค่ะ ขอเชิญชวนพี่น้องมาดูต้นแบบที่ตำบลน้ำสุดนะคะอำเภอพนานิคม จังหวัดลพบุรีค่ะ
หลังจากนั้นคณะได้ลงพื้นที่เยี่ยมชมผลผลิตของเกษตรกรผู้ปลูกพืชใช้น้ำ เมื่อหมดฤดูฝนพื้นที่เกษตรจำนวนมากของตำบลน้ำสุดอำเภอพัฒนานิคมจะถูกปล่อยทิ้งว่างส่งผลให้เกษตรกรไม่มีรายได้ต่อเนื่องในช่วงฤดูแล้ง เกษตรจังหวัดลพบุรีจึงได้แนะนำให้เกษตรกรปรับเปลี่ยนแนวทางการใช้พื้นที่ โดยแบ่งพื้นที่บางส่วนจำนวน แปด ไร่มาปลูกพืชฤดูแล้งคือมันแครอทเป็นพืชที่ใช้น้ำน้อยและสามารถเจริญเติบโตได้ในสภาพแห้งแล้งได้เพื่อสร้างรายได้เสริมในช่วงที่ไม่สามารถปลูกพืชหลักได้ สามารถสร้างผลผลิตได้ไร่ละ สองจุดห้า ตัน ราคาตันละ แปดพัน บาท รวมรายได้จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ทั้งนี้โครงการดังกล่าวได้รับการส่งเสริมจากหน่วยงานภาครัฐ เช่นกรมส่งเสริมการเกษตร หรือโครงการส่งเสริมเกษตรกรแปลงใหญ่ คอยให้ความรู้เรื่องการบริหารจัดการน้ำ การเลือกพืชให้เหมาะสมกับฤดูกาลแก่เกษตรกร ตลอดจนให้คำปรึกษาด้านการตลาด ทำให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้น มีความมั่นคงทางเศรษฐกิจและใช้ทรัพยากรในพื้นที่อย่างคุ้มค่าตลอดปีด้วย ขอขอบคุณภาพข่าวจากคุณต้นสมชายเกตชายหัวหน้าศูนย์ข่าวออนไลน์จังหวัดลพบุรี
จังหวัด พาเที่ยว แปลงเกษตรกรซึ่ง ท่านกำนันได้ปลูก
รายการสาระดีๆลพบุรีสนธยาศรีดีดำเนินรายการสวัสดีครับ
อ้อย เป็นแปลงใหญ่ไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ ให้เกษตรกร เรียนรู้ นี้ เอ่อนโยบายของรัฐ จะ
ราคาผลผลิต
ตอนนี้ที่
ก็จะเห็นว่าเป็นทางเลือกของเกษตรกรนะคะว่าช่วงแล้งคือ รอ คือมันเรื่อง ใช้น้ำน้อยนะคะ